สวัสดีจ้ามื้อนี้แม่มะลิครัวบ้านๆสิมาผัดกะเพรา กะเพรากุ้ง กะเพรากุ้ง เนี่ยกุ้งสดๆจากตลาด วัตถุดิบก็มีผัดกะเพรา แล้วก็ พริก ตำพริกกับกระเทียมก่อนครับ เนี่ยพริกกับกระเทียม อ่าตั้งน้ำมันแล้ว ใส่ พริกกับกระเทียมที่เราโขลกไว้ลงไป อาจจะฉุนแหน่ ทอดอย่าง
น้ำมันหอย
น้ำมันหอยลงไป คนเข้ากัน แล้วก็ใส่น้ำตาล
ไม่ใช่
นี่เหรอ
รสดี
อ๋อรสดีครับ ใส่รสดีลงไป อันนี้น้ำตาล น้ำตาลผงมันมีบ่อ้วน
ไม่มี
ก็เลยใส่น้ำตาล น้ำตาลอะไรวะ
น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บ โอ้ใส่เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ จะไม่ออกหวานเหรอ
ไม่
แล้วก็ ใส่ ชูรสจักหน่อย ผัดกะเพรานี่มันต้อง จาม บ่จามบ่แม่นผัดกะเพรานะ ใส่น้ำปลานิดนึงเพราะเราใส่รสดีลงไปแล้ว คน
คนให้น้ำตาลกับเครื่องเข้ากัน
เพราะว่าน้ำตาลถ้าเป็นก้อนเขาก็ต้องคนให้มันละลายก่อนครับ นะ
อืม แบบอืม
<coughs> ใส่กุ้งลงไปเลยครับ
แต่ทำไมมันดูดน้ำอ่ะมันดูดน้ำเหรอ
เอาน้ำหยอดบ่
ไม่เอา
เหรอ ผัดให้กุ้งสุกครับ สีสัน กุ้งตัวโตโต ตัวใหญ่ๆ เป็นไง
พอละ
รสชาติจัดจ้าน พอกุ้งเริ่มสุกแล้วเราก็ใส่ผักลงไปครับ ผัดกะเพรา ใส่ลงไปเลย ผัดกะเพราที่เราเด็ดไว้ ใส่หมดเลย
ไม่
เหรอ อืม
ไม่ต้องผัดนานนะเดี๋ยวกุ้งมันไม่หวาน
อืม ถ้ามีถั่วฝักยาวก็ใส่ลงไปก็ได้นะครับ
อืม
นี่แหละครับ กะเพรากุ้ง ตัวโต
เดี๋ยวใส่จานให้ดู
ๆ ดู กะเพรากุ้งตัวโตๆ ใส่จานครับ โอ้โห น่ากินมาก เป็นจั่งใดครับ น่ากินบ่แม่มะลิครัวบ้านๆ ผัด ผัดง่ายๆ บ่ต้องลีลาหลาย เนี่ยครับ กะเพรากุ้ง ตัวโตๆนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามแม่มะลิครัวบ้านๆ ฝากกดซับสไครบ์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ